สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟลุ๊คเหมือนเดิมในวันนี้เราจะมาต่อกันเรื่องจุดเส้นตรงรังสีและส่วนของเส้นตรงนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันซิว่าจุดและเส้นตรงที่เราเรียนไปในคาบที่แล้วมันมีอะไรบ้าง ถ้าสมมุติว่าครูมีจุดมาจุดหนึ่งใช่ไหม จุดหนึ่งจุดอย่างนี้ แล้วนี้เราตั้งชื่อว่าอะไรดีครูจะตั้งชื่อว่าจุด A ละกัน แล้วทีนี้อีกจุดหนึ่งล่ะเอาจุดตรงนี้ละกันครูจะตั้งชื่อว่าจุด B ถ้าเราลากสองเส้นนี้ผ่านกันล่ะ เขาจะเรียกว่าอะไรเนี่ย ลากสองเส้นนี้ผ่านกันแล้วก็ ใส่หัวลูกศรเข้าไป ใส่หัวลูกศรนะ อันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรเส้นตรงอะไร เส้นตรง AB เขียนได้เป็นสัญลักษณ์ดังนี้ใส่ AB เข้าไปแล้วก็ใส่หัวลูกศรข้างบนทั้งสองข้างด้วยนะ หรือว่าจะเป็นเส้นตรง BA ก็ได้เหมือนกัน ประมาณนี้ และทีนี้มันจะมีอะไรอีกที่มันทะแยงเข้ามาเนี่ย ครูจะมีจุดตรงนี้ กับจุดตรงนี้ครูจะตั้งจุดนี้ว่าอะไรดี จุดกกับจุด ขอแล้วสองจุดนี้ลากเส้นตรงตัดกัน เส้นตรงตัดกันของจุด AB ใส่หัวลูกศรให้มันด้วย อาจจะได้ว่าอะไรเอ่ยเส้นตรง AB ตัดกันกับเส้นตรงกข ตัดกันที่จุดอะไรดีจุดตรงนี้ ตัดกันที่จุด Z ละกันอาจจะตัดกันที่จุด Z ก็จะเป็นประมาณนี้ที่เราเรียนไปในคาบที่แล้ว และในคาบนี้เราจะมาต่อกันเรื่องของรังสีแล้วก็ ส่วนของเส้นตรง เรามาดูกันซิว่ารังสีคืออะไร ก่อนที่เราดูรังสีรังสีนี่มีลักษณะคล้ายกับเส้นตรง เส้นตรงหมายความว่ายังไงเส้นตรงมีความยาวไม่จำกัดเส้นตรงมีความยาวไม่จำกัดนะ ดังนั้นเมื่อลากเส้นตรงบนระนาบ จึงต้องเขียนลูกศรที่อะไร ที่จุดปลายทั้งสองข้างเห็นไหมดังรูปนี้เลยเห็นไหมมีจุดปลายทั้งสองข้าง เพื่อแสดงว่าอะไร อันนี้สีเข้มไป เพื่อแสดงว่าสามารถลากเส้นในแนวตรงต่อกันไปในทิศทางลูกศรได้อย่างไม่มีที่สิ้น สุดนั่นเอง นอกจากนี้นอกจากเส้นตรงแล้วยังมีรังสีและส่วนของเส้นตรงด้วย เรามาลองทำความเข้าใจของรังสีดูซิ ดูรูปข้างล่างนี้ เห็นลูกศรนี้ไหม ลูกศรนี้จะเป็น ตัวอย่างของรังสีนั่นเองนักเรียนจะสังเกตได้ว่ามันจะมีหัวลูกศรอยู่แค่ฝั่งเดียวแล้วก็จะมีจุดปลายจุดปลายอยู่จุดหนึ่ง แต่เส้นตรงจะไม่มีจุดปลายนะเนี่ยเส้นตรงจะไม่มีจุดปลาย ถ้าเรา ต่อหัวลูกศรมาอย่างนี้ปั๊บตรงนี้ก็จะกลายเป็น เส้นตรงแล้วแต่ว่าอันนี้เราไม่มีเราจะมีแค่จุด แต่เราไม่มีหัวลูกศรเขาจะเรียกว่า รังสีนั่นเอง เรามาลองอ่านประโยคนี้ดูสิ จากรูปจุด P เป็นอะไรเนี่ยจุด P เป็นจุดปลายของรังสี และจุด Q เป็นอีกจุดหนึ่งบนรังสีนี้เรียกรังสีนี้ว่า รังสี PQ เขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยPQ แล้วก็มีหัวลูกศรไปทางเดียวนะ PQ แล้วก็หัวลูกศรไปทางนี้ไปทางเดียวนะไปทางขวาถ้าเป็นเส้นตรงเราจะเขียนเป็นลูกศรกี่ทาง2ทางต้องทำความเข้าใจดีๆนะ ยกตัวอย่างอีกอันนึง จากรูปจุด y เป็นจุดปลายของรังสีและจุด x เป็นอีกจุดหนึ่งบนรังสีนี้เรียกรังสีนี้ว่ารังสี yx เขียนแทนสัญลักษณ์ด้วย ได้ดังนี้เลยเราก็จะมาลองเขียนดู ก็จะเขียนว่ารังสี yx แล้วก็ใส่หัวลูกศรไปทางขวาหนึ่งอันนี้ ประมาณนี้ ครูจะลองถามดูว่า เห็นไหมเห็นข้อความข้างล่างนี้ไหมเนี่ย ข้อความข้างล่างเนี่ย รังสี yx กับรังสี xy เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร รังสี xy กับรังสี yx เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรมีใครตอบได้ไหมเอ่ย แตกต่างกันอยู่นะแตกต่างกันอยู่เราจะมาลองยกตัวอย่างดูซิ รังสี yx แสดงว่า จุดปลายเนี่ยเราจะเป็นตัวอะไร ตัว y แต่ว่าจุดตรงนี้เราจะเป็นตัวอะไรเนี่ย จุดตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะ จุดนี้เราจะเป็นจุด x แล้วก็จะมีหัวลูกศรตรงนี้ใช่ไหมอันนี้เขาจะเรียกว่ารังสี y x นั่นเองรังสี yx และทีนี้รังสี xy ล่ะ รังสี xy ก็จะได้ดังนี้เลยรังสี xy ปั๊บตรงนี้จุดปลายเราก็จะเป็น จุดปลายเราเป็นตัวอะไรเนี่ยเป็นตัว x ใช่ไหมแล้วจุดตรงนี้เราก็จะเป็นตัว y ดังนั้นตัวนี้เขาจะเรียกว่ารังสี y รังสี x y นั่นเองเห็นไหมมันจะ มีอะไรที่ ต่างกันเล็กๆน้อยๆรังสีทุกเส้นดูข้อความข้างล่างตรงนี้ รังสีทุกเส้นสามารถลากออกไปแนวไปแนวไหน แนวต่อตรงได้ไปทางทิศทางของลูกศรได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับเส้นตรงนั่นเองแต่ว่าเส้นตรงเราไปได้กี่ทาง ไปได้2ทางแต่ว่ารังสีเราไปได้กี่ทาง ไปได้ทางเดียวก็คือทางที่มี หัวลูกศรเห็นไหม เราจะไปได้ทางเดียวเห็นไหมอันนี้ก็มีหัวลูกศรไปได้ทางเดียว ข้างบนนี้ก็เหมือนกันมีหัวลูกศรไปได้ทางเดียว ประมาณนี้เรื่องของรังสี และอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของส่วนอะไร ส่วนของเส้นตรง มองไม่เห็น ส่วนของเส้นตรง เป็นส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายกี่จุด2จุด จุดปลาย2จุดคืออะไร เรามาลองดูรูปนี้รูปข้างล่างนี้ จากรูปจุด A และจุด B เป็นจุดปลายของส่วนของเส้นตรง เรียกส่วนของเส้นตรงนี้ว่าส่วนของเส้นตรง AB หรือส่วนของเส้นตรง BA อันนี้จะเขียนคล้ายๆของเส้นตรงเลยใช่ไหม จะสามารถสลับที่กันได้ระหว่าง AB กับ BA หรือเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ดังนี้เลยส่วนของเส้นตรง AB หรือส่วนของเส้นตรง BA ก็จะให้ความหมายเหมือนกันก็จะเริ่มเขียนได้เลยอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง AB เห็นไหมเราก็จะเขียน AB ก่อนแล้วก็จะขีดตรงมาเนี่ย เขียน A เขียน B แล้วก็ขีด ตรงๆมาอย่างนี้ ให้มันคลุม ทั้งสองตัวเนี้ย ก็จะได้แล้วส่วนของเส้นตรง AB หรือว่าถ้าเป็นส่วนของเส้นตรง BA ล่ะ เราก็เขียน BA มาก่อนแล้วก็ขีดคร่อม ขีดคร่อมเข้ามาให้มันครอบทั้งสองตัวนี้นะ ให้มันอยู่ใต้เพดานนี้เนี่ย ให้มันอยู่ใต้เพดานนี้ก็จะได้แล้วส่วนของเส้นตรง BA และทีนี้ส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลาย2จุดจึงมีความยาวจำกัด เรามีความยาวจำกัดนะ เราจำรังสีเมื่อกี้ได้ไหม รังสีเราจะขยายออกไปได้ฝั่งหัวลูกศรเท่านั้นแต่ว่าส่วนของเส้นตรงเราไม่มีหัวลูกศรใช่ไหม เราก็จะสามารถวัดความยาวได้อย่างจำกัดนั่นเอง เราก็จะมีข้อตกลงที่ว่า ถ้าเราจะต้องการวัดความยาวของส่วนของเส้นตรงเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ ตรงนี้เลยข้างล่างนี้เลย ก็คือ M วงเล็บเปิดส่วนของเส้นตรง AB ประมาณนี้ หรือเราจะอ่านว่าความยาวของส่วนของเส้นตรง AB นั่นเอง จากรูปนักเรียนเห็นรูปนี้ไหม รูปส่วนของเส้นตรง AB เนี่ย มันยาวกี่เซนติเมตร ยาวทั้งหมด5เซนติเมตรหรือความยาวของส่วนของเส้นตรง AB เท่ากับ5เซนติเมตรเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ ความยาวของส่วนของเส้นตรง AB เท่ากับ5เซนติเมตรนั่นเอง นักเรียนลองมาเติมคำตอบข้อที่1ดูซิ ปฏิบัติกิจกรรม เขาบอกว่าอะไร ให้ลองเอา ทั้งหมดนี้ใช่ไหมเนี่ยทั้งหมดเนี้ย มาลองเติมดูซิว่าอันไหนคือเส้นตรงอันไหนคือส่วนของเส้นตรงและอันไหนคือ รังสีนั่นเองเรามาลองเติมคำตอบดูซิ เดี๋ยวครูให้เวลาทำดูนะ สัก2นาทีแล้วกัน เสร็จหรือยัง เรามาลองเฉลยพร้อมกันดูซิ เรามาลองดูตัวอักษรง่ายๆก่อน ก็เริ่มที่อะไรดี เริ่มที่ตัวนี้เลยละกันเริ่มที่ AB AB มันมีหัวลูกศรกี่ทาง มี1ทางถ้ามี1ทางเขาจะเรียกว่าอะไร รังอะไร รังสี AB ก็เขียนไปเลยรังสี AB ต่อมาอักษรตัวต่อมาล่ะก็จะเป็น ตัว C กับตัว D ใช่ไหมอันนี้มีหัวลูกศรไหมเนี่ย ไม่มีเลยใช่ไหมถ้าไม่มีเลยก็จะคือส่วนของอะไร ส่วนของเส้นตรง CD ต่อมา CD แล้วก็อะไร EF ใช่ไหม EF มันมีหัวลูกศรกี่ทาง มี2ทางเลยดังนั้นตรง EF นี้เราจะเรียกว่าอะไรเอ่ย เส้นอะไร เส้นตรง EF เขียนให้ถูกนะเส้นตรง EF ต่อมาเหลืออะไรอีก เหลืออันนี้ใช่ไหมเราอันนี้เราเว้นไว้ก่อนนะเราจะมาทำความเข้าใจทีหลัง เรามาทำมันที่มันมี2อันก่อนก็คืออันนี้ NM NM มีหัวลูกศรไหมเนี่ย ไม่มีแสดงว่าเป็นส่วนของอะไร ส่วนของเส้นตรง NM นั่นเอง ต่อมาเหลืออีกอันนึงก็คือมันมีหัวลูกศรกี่ทางเนี่ยอันนี้ มี2ทางมี2ทางก็จะเป็น เส้นอะไร เส้น ตรงนั่นเองเป็นเส้นตรง KL ใส่ของลูกศรให้มันด้วย แล้วทีนี้ไอ้ตรงรูปเนี้ยเราจะมีปัญหาใช่ไหม ครูจะลองมาลองวิธีคิดอีกวิธีนึง รูปนี้นะมาไว้ตรงนี้นะ ครูจะแบ่งเป็น2อันเห็นไหม มันมีจุดตรงนี้แล้วก็มีเส้นตรงลากลงมาใช่ไหม ลากลงมาประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็จะมีหัวลูกศร ตรงนี้ก็จะเป็นตัว G ใช่ไหมตรงนี้มีจุดแล้วก็จะเป็นตัวอะไรเนี่ย ตัว J แล้วก็มีอันนึง ก็คืออันนี้ใช่ไหมจุด แล้วก็ลากมา ปั๊บ ใส่หัวลูกศรตัวนี้ก็คือตัว G เหมือนกันและส่วนนี้เราคือตัวอะไร ตัว H เห็นไหมครูสามารถแยกรูปนี้ได้เป็นกี่รูป2รูปนั่นเองทีนี้เราก็ได้หรือยังว่ามันคืออะไร มันคือรังอะไร รังสีนั่นเองมันมีรังสีของอะไรบ้าง รังสีของ G H กับรังสีของ G J ก็เขียนลงไปเลย รังสีของ G H แล้วก็รังสีของ G J นั่นเอง เสร็จไปแล้วสำหรับข้อที่1ทำได้ไหมเอ่ย เรามาลองดูข้อที่2สิ ส่วนของเส้นตรง SE ยาวกี่เซนติเมตร เอาไม้บรรทัดมาวัดดูนักเรียนเห็นไหมบรรทัดไหม เนี่ยเขาจะลากมาปั๊บ เนี่ยยาวกี่เซนติเมตร ยาวทั้งหมด4เซนติเมตรนั่นเองก็เขียนไปเลย4เซนติเมตร ประมาณนี้ แล้วข้อที่3จะเริ่มยากมาหน่อยนักเรียนต้องเอาไม้บรรทัดขึ้นมาด้วยนะ เขาบอกว่าไงให้เขียนส่วนของเส้นตรง GH ให้ยาว7เซนติเมตรกับ8มิลลิเมตรนักเรียนลองโยงดูซิ นักเรียนลองดูไม้บรรทัดข้างบนเนี้ย เราจะรู้ว่า8มิลลิเมตรคืออะไร อันนี้จาก0มา1ตรงนี้เราเรียกว่า1เซนติเมตรใช่ไหม แต่ว่าไอ้ซี่เล็กๆเนี่ย อันเนี้ยเขาจะเรียกว่ามิลลิเมตรที่1มิลลิเมตรที่2มิลลิเมตรที่3มิลลิเมตรที่4แล้วก็มิลลิเมตรที่5และทีนี้เขาอยากได้8มิลลิเมตรก็คือจะอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นักเรียนก็ลองไปดูซิว่า7เซนติเมตรกับอีก8มิลลิเมตรเนี่ยมันยาวแค่ไหนอ่ะ นักเรียนลองวัดดูซิ เอาไม้บรรทัดวัดดู เอาไม้บรรทัดวัดดูนะ ครูเอาประมาณนี้ละกัน ส่วนของเส้นตรงก็จะมีจุดปลายทั้งสอง ข้าง ก็คือส่วนของเส้นตรงอะไร G อะไร G H นั่นเอง ก็เสร็จไปแล้วสำหรับหัวข้อที่ 3.1 ต่อมาเราดูอีกข้อหนึ่งซิเขาบอกว่าไง ให้เขียนรังสี PQ และรังสี PR ให้มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน นักเรียนจำได้ไหมว่าจุดปลายคืออะไร จุดปลาย จุดปลายคือตรงที่ไม่มีหัวลูกศรใช่ไหม เราก็ต้อง สังเกตดูว่าไอ้รังสี2ตัวเนี้ยมันมีตัวอักษรอะไรที่มันเหมือนกันเอ่ย ตัว P ใช่ไหมก็จะมีจุด P เป็นจุด ปลายร่วมกัน มันมี P อะไรบ้างเนี่ย มันมี P มันมี PQ นะ PQ ทำไมไม่ตรงเนี่ย มันมี P Q Q แล้วก็ P อะไรเนี่ย P R P R ใส่จุดตรงนี้ แล้วก็ ใส่จุดของชื่อจุดของมัน ก็จะได้ประมาณนี้ ที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกันก็คือเห็นไหม จุดอะไรเนี่ย จุด P จุด P เป็นจุดปลายร่วมกัน แล้วก็จะมีเส้นรังสี PQ แล้วก็รังสี PR ที่ใช้จุดปลายจุดเดียวกันนั่นเอง ก็ประมาณนี้สำหรับข้อที่ 2ทันไหมเอ่ย เรามาลองตรวจสอบความเข้าใจดูซิว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับ เรื่องที่เราเรียนมา มีเรื่องอะไรบ้าง มี เส้นตรง มีจุด มีรังสี แล้วก็มีส่วนของเส้น ตรงนั่นเอง ตรวจสอบความเข้าใจข้อที่1ถ้ามีจุด1จุดบนระนาบและลากเส้นตรงให้ผ่านจุดนี้ได้ทั้งหมดกี่เส้น คุณไหมเนี่ย คุณไหม มันเหมือนกับอะไร เหมือนกับหน้านี้เลยใช่ไหม คุณเลื่อนไปก่อน เหมือนกับหน้านี้เลยใช่ไหมเนี่ย มีจุด1จุดอยู่บนระนาบจะลากเส้นตรง ผ่านได้ทั้งหมดกี่เส้น เราตอบกี่เส้น ตอบ กี่เส้นเอ่ย ตอบหลายเส้นนั่นเองก็ใส่ไปเลยบอกว่า หลาย เส้น ข้อ 2 ถ้ามีจุด 2 จุดบนระนาบจะลากเส้นตรงผ่านจุด 2 จุดได้ทั้งหมดกี่เส้น ตอบกี่เส้นเลย อันนี้ก็ทำมาแล้วตอบ 1 เส้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเลยข้างๆนี้เลยก็คือ ครูจะมีจุด จุด A แล้วก็จุด B เขาบอกว่าไง ลากเส้นตรงใช่ไหมลากเส้นตรงผ่านจุดทั้ง2จุด ลากเส้นตรงผ่านจุดทั้ง2จุดก็คือเส้นตรงจะมีหัวลูกศรด้วยจะได้ทั้งหมด1เส้นนั่นเอง ข้อ 3ล่ะเขาว่ายังไง ลากเส้นตรงให้ผ่าน จุด2จุดให้ได้จำนวนเส้นมากที่สุดทั้งหมดกี่เส้น เรามาลองดูซิเอามาเริ่มที่ ตัวกอไก่แล้วกัน เราเอากอไก่ ลากไปไหนดีลากไปงองูก่อนแล้วกัน เอากอไก่ลากไปงองู ใส่หัวลูกศรให้มันด้วย อันนี้ครูอาจจะลากไม่ตรงนะนักเรียนต้องเอาไม้บรรทัดลากดีๆให้มันตรงนะ ต่อมาพอได้ กอไก่เป็นงองูแล้วเราก็ลองเอากอไก่ไปขอไข่ดูซิ ก็ได้อีก1เส้น และสุดท้ายล่ะเรายังเหลืออะไรอีก กอไก่ไปคอ ควาย กอไก่ไปคอควาย ก็จะได้อีกกี่เส้น1เส้นแล้วรวมทั้งหมดกี่เส้นแล้วเนี่ย3เส้นต่อมาเหลือเส้นไหนอีก เรายังไม่ได้เอาขอไข่เรามาดูขอไข่ซิขอไข่สามารถไปไหนได้อีก ขอไข่ไปขอควายได้ใช่ไหม ขอไข่ไปคอควายได้1เส้นที่1ต่อมาขอไข่ไปไหนได้อีก ไปงองูได้อีก ก็ได้อีก1เส้น ขอไข่หมดแล้ว แล้วทีนี้เรามาลองดูตัวสุดท้ายดิคอควายคอควายลากได้อีกกี่เส้นเนี่ย ลากได้1เส้นนั่นเอง ลากให้มันตรงนะ ได้1เส้นรวมทั้งหมดเรามีกี่เส้นเนี่ยลองนับดูซิ เส้นที่1เส้นที่1อันนี้เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5แล้วก็เส้นที่6เราได้ทั้งหมด6เส้นนั่นเองเราเขียนได้เลย6เส้นมีเส้นตรงอะไรบ้าง มีเส้นตรงอะไรบ้างเนี่ย มีเส้นตรงกข มีอะไรอีก เส้นตรงก ค ต่อมาเส้นตรงก งอ ขอไก่หมดแล้วเราไปดูขอไข่ซิมีเส้นตรงอะไร เส้นตรงขอ คอแล้วก็เส้นตรง ขอ งอนั่นเองและสุดท้ายเส้นตรง คอ งอครบหรือยัง6เส้น ครบแล้ว เราไปดูข้อที่4ซิเขาว่ายังไง เส้นตรง FG สัญลักษณ์ใดบ้างที่แทนชื่อเส้นตรงนี้ เราใช้อะไรได้บ้างมี FG และ1 FG เส้นตรง FG และ1มีอะไรอีก และอะไร และ เส้นตรง GF ก็ได้เหมือนกัน ได้2อันเลยนะข้อนี้ อะไรนี้อันนี้ล่ะ อันนี้เขาอ่านว่าอะไรเนี่ยข้อที่5อันนี้เขาอ่านว่าอะไรส่วนอะไร ส่วนของ เส้นตรง ส่วนของเส้นตรงอะไร L M นั่นเอง ได้หรือยังเสร็จหรือยัง เราไปดูข้อต่อมาสิ่งที่ได้เรียนรู้ ขอให้ทำอะไรเนี่ยอันนี้ ขอให้ติ๊กถูกในวงกลมและเติมคำตอบด้วย เราเรียนลองติ๊กถูกดูซิ เรามาเริ่มที่เส้นตรงก่อนเลย เส้นตรงวัดความยาวได้ไหมเอ่ยมันมีหัวลูกศรกี่ทางเส้นตรง มีทั้งหมด2ทางก็จะวัดได้ไหม วัดไม่ได้มีจุดปลายไหมเนี่ย มีลูกศร2ทางเลยมีจุดปลายไหม ไม่มีนั่นเองต่อมารังสีล่ะรังสีวัดความยาวได้ไหม มันมีหัวลูกศร1ทางในรังสีก็ยังวัดไม่ได้เหมือนเดิมแต่ว่ามีจุดปลายไหมเนี่ย มีจุดปลายมีจุดปลายกี่จุดเอ่ยมีทั้งหมด1จุดนั่นเองต่อมาสุดท้าย ส่วนของเส้นตรงวัดความยาวได้ไหม วัดได้มีจุดปลายทั้งหมดกี่จุด มีทั้งหมด2จุด ประมาณนี้นะ ต่อมาข้อที่2เขาบอกว่าไง ให้เขียนรูปเส้นตรงส่วนของเส้นตรงและรังสีอย่างน้อย1รูปพร้อมตั้งชื่อและเขียนสัญลักษณ์ นักเรียนลองทำดูนะ อย่าเอาชื่อเหมือนครูนะอย่าเอาชื่อเหมือนครู ครูจะเริ่มวาดละ A B อันนี้ครูจะตั้งชื่อว่าเส้นตรง A B ต่อมาเอาอันนี้แล้วกัน ปั๊บ อันนี้ครูจะตั้งชื่อว่า E ส่วนนี้ครูจะตั้งชื่อว่า F และนั้นอันนี้คือรังสี E F นั่นเองและสุดท้ายเราเหลืออะไรเนี่ย เราเหลือส่วนของเส้น ตรง ส่วนของเส้นตรง ปั๊บ ปั๊บ ส่วนของเส้นตรง C D ละกันก็จะได้ชื่อว่า ส่วนของเส้นตรง CD เห็นไหมครูก็ได้ทั้ง3รูปแล้ว แล้วก็จะได้ทั้งสัญลักษณ์ของมันมาด้วย และทีนี้ข้อสุดท้าย ความยาวของส่วนของเส้นตรง GO เท่ากับ8เซนติเมตรหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าอย่างไรเนี่ย หมายความว่า ส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงอะไรชื่ออะไรเนี่ย G อะไร GO ยาวทั้งหมดเท่าไหร่ ยาวนะ ยาวทั้งหมด8 เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรง GO ยาว8เซนติเมตรนั่นเองถ้าใครยังจดไม่เสร็จก็อยู่วิดีโอไว้ก่อนนะ สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ